สวัสดีครับ paluck tidgame ครับ วันนี้จะมา cast เกม Seven Guardians กับการอัปเดต patch ใหม่วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสิบหก ครับ ซึ่ง patch ใหม่เนี้ยเด็ดสุดคงต้องพูดถึงนี่เลยครับ การมาของเผ่าใหม่เผ่าลูซาก้าครับ ซึ่งมันเป็นเผ่าที่มาจากทะเลฮะไม่รู้มันเป็นเงือกหรือเปล่า เพราะว่าเราเห็นมีทั้ง เต่า มีทั้งปูเสฉวน มีทั้ง อะไรเนี่ยแมงกะพรุนไหมเนี่ย หรือกระทั่ง หอย และ อะไรก็ไม่รู้ อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวมีฉลามตัวหนึ่งนะเห็นละ น้องเป็นฉลามอะเนี่ย ครับลูซาก้าเป็นเผ่าจากท้องทะเล ซึ่งเป็นสี่ดาวแท้เช่นเดียวกับ Silver Wing of Dragon เพราะงั้นเนี่ย ความเก่งก็คงไม่น่าจะเป็นห่วงเท่าไหร่ แต่จะเจ๋งกว่าสามเผ่าเดิมไหม ต้องลองใช้กันเองครับ ยังไม่มีการรีวิวของมันในตอนนี้นะ มาวันแรกรีวิวได้ก็โกงแล้ว เติมกี่หมื่นแล้วนั่น อ่า ถัดจากการอัปเดต patch กิจกรรมกันบ้างดีกว่า กิจกรรมแรกเนี่ย ทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วคือ กิจกรรมเพิ่มอัตราการได้รับเฟรม ไม่ใช่เดี๋ยว เพิ่มอัตราการได้รับวีรบุรุษ สี่ถึงห้า ดาวแท้ครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ย ทุกคนก็เคยผ่านกันหมดแล้ว ดีใจจนน้ำตาไหลเป็นสายเลือดกันหมดแล้ว หลวงปู่เฟรมโกเลม ไม่ใช่ มีคนได้จริงนะ พวกแบบเนี้ย ไอ Silver Wing Orc Dragon แล้วก็เผ่าใหม่ลูซาก้ารวมถึงห้าดาวแท้อย่างเซอร์ลิฟกับฟูรี่ก็มาด้วย แต่ถ้าเราเปิดกันก็คงเป็นเฟรม ขอโทษครับ จะไม่พูดถึงเฟรมอีกแล้วครับ โอเค ถัดจากนั้นไปขอพูดถึงเรื่องของนี่เลย กิจกรรม login กันต่อ คือวันนี้เข้ามาแล้วตกใจมาก ของมาจากเยอะแยะ คือเหมือนกับทาง สี่สามสามเข้าใจปั้มฮะ แจกเยอะเลย ขออย่างนี้อีกหลายๆครั้งก็ดีนะฮะ พูดไปอย่างนี้เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเขาถีบไปเนี่ย อ่ะ มา การแจกในแบ่งเป็นสองแบบครับ หนึ่งคือแจกผู้เล่นใหม่ที่เข้าเกมวันนี้ซิงๆเลยหลังอัปเดต patch วันนี้ ไม่เคยเล่นมาก่อน ได้แบบอิ่มอ่ะ คือจำตอนเราเล่นกันแรกๆได้ไหม เราใช้สองดาวโง่ๆสามดาวง่อยๆ ผ่านด่านไปเรื่อยๆ แต่น้องที่น้องใหม่เข้ามาวันนี้ครับรับน้องด้วยใบเลือกสี่ดาวแท้ครับ คือใบเลือกสี่ดาวแหละ จะเลือกสี่ดาวแท้ได้ จะเลือก Silver Wing Archer จะเลือก Dragon Wizard ตามสะดวกนะหนึ่งใบ แล้วก็หินเรียกสี่ดาวสองสองก้อน ก็มีสี่ดาวมาไม่แท้บ้าง แท้บ้างแล้วแต่ดวง พร้อมหินเรียกสามดาวอีกสองก้อน คือแบบสะดวกเนาะแล้วก็เงินอีกแสนหนึ่ง โอ้ดูว่าเยอะแล้วใช่ไหมเพชรอีกสองร้อยเมตร คือแบบแจกจุใจครับมือใหม่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเริ่มเล่น patch นี้ครับคุ้ม ตั้งตัวได้เลยอ่ะ และอย่าลืมว่ามี quest ไอ้ที่เป็นน้องน้องผู้หญิงผมแดงชูชูกำปั้นอ่ะเย้ยวๆตอนที่เราต้องที่เราต้องผ่าน quest น้องเขาอ่ะ ตอนต้นเกมอ่ะอันนั้นจบ quest ก็ได้เลือกสีดาวอีกหนึ่งใบ ก็คือว่าใครอยากปั้นทีมสี่ดาวแท้ๆเนี่ยฮะ มือใหม่ก็เนี่ยเลยหรือใครที่แบบมือเก่าแล้วแบบไอดีเก่ามันเน่าอย่างเงี้ย ก็สมัครใหม่ใช้เนี่ยครับเริ่มเล่นใหม่กันเลยครับของคุ้มมาก ส่วนเพื่อนเก่าครับไม่ต้องน้อยใจไป เขาคงแบบเห็นว่าเฮ้ยคุณมีตัวเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย เขาเลยไม่แจกใบเลือกสีดาวแท้ให้เราซึ่งเราก็น้อยนิดหน่อย แต่ของให้มาคุ้มนะคือไม่ได้ใบเลือกสีดาวไม่ไม่ได้ไปเลือกสีดาวแท้แต่ได้วัตถุดิบวีรบุรุษห้าดาวสองอันยกมือไหว้ คือโคตรคุ้มฮะไอเนี่ยแม่งของแพงครับ แล้วคือป๋าได้แบบ มาสองอันเนี้ยป๋าหา อีกห้าดาวอีกสามตัวก็ได้แล้วหกดาวหนึ่งตัวคุ้มครับเอเนี้ย แล้วก็ได้หินเรียกสีเอ้ยหินวัตถุดิบวีรบุรุษสี่ดาวอีกสี่ใบสี่ชิ้น เรียกนะ หินเออไม่ใช่เรียกว่าวัตถุดิบวีรบุรุษสี่ดาวสี่ชิ้นเมื่อกี้ได้ห้าดาวสองชิ้นเนาะได้สี่ดาวอีกสี่ชิ้น แล้วก็ได้หินเรียกวีรบุรุษสี่ดาวสองชิ้นซึ่งป๋าเปิดแล้วก็นั่นแหละครับเฟรมกับคลาว เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเอาไปกินได้เพราะว่าสี่สามสามเขาแบบ เห็นอยากเห็นเราแบบมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงฮะอาหารครบห้าหมู่นะครับ คลาวเฟรมบีดสโน ครบจริงๆเราเล่นนะครับเราเล่นแหม ครับผมก็นี่ครับกิจกรรมแจกก็แจกประมาณนี้แล้วก็ผู้เล่นเก่าได้เงินอีกแสนหนึ่งและเพชรอีกร้อยเม็ด แหม ก็ ของฟรีดีอยู่แล้วเก็บไปครับ จากนั้นเป็นเรื่องของ กิจกรรมที่เราต้องทำกันบ้างดีกว่ามีอยู่สามอันครับคือหนึ่งหินโมเวท คืออิตาอิตาลุงเนี่ยอิตาลุงเนี่ยปืด เป็นกิจกรรมที่เราจะได้ชิ้นส่วนของลูซาก้ากับทองครับก็คือเอาทุกอย่างทิ้งไม่หมดเหลือแค่ลูซาก้ากับทองได้อะไรก็แล้วแต่ดวงแล้วกัน กิจกรรมที่สองเป็นเรื่องของ ขึ้นมาดิ Chapter Boss โอกาสเจอสองเท่าครับคือว่าเกมนี้เนี่ย คือทุกเกมอ่ะเราตักให้จากฟาร์มเพชรฟาร์ม ruby ถูกป่ะไอเกมนี้เนี่ย ฟาร์มเพชรง่ายสุดคือล่า Chapter Boss ให้ได้อันดับหนึ่งครับมันจะได้ถุง ถุงมาถุงมาสุ่มอ่ะแล้วก็เปิดถุงได้รัวๆหวังว่าจะได้เพชรเนี่ยดีสุดแล้ว ก็ ใครชอบระบอสพิชิตจิตใจนะฮะก็ขอให้มีความสุขกิจกรรมนี้ฮะพอบอสเกิดบ่อยแล้วทีจริงครับป๋าลองแล้ว เยอะจริงล่าไม่ทันเลยบูทแทบจะรีไม่ทัน จากนั้นครับ mission ประจำวันครับคืออันเนี้ย รางวัลเพิ่มสองเท่าซึ่งไม่จริงฮะ ไม่จริงเลยครับ มันเพิ่มห้าเท่าอะครับ เมื่อก่อนเคยได้เนื้อห้าเนี่ย มันให้สามสิบ เคยได้ใบเนี่ยห้ามันให้สามสิบ เคยได้เนี่ยหนึ่งเพชรมันให้ห้า คือ mission ประจำวันที่ต้องทำกันอยู่แล้วเนี่ยทำเลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอน มันมันมีกิจกรรมนี้ยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่ครับ เพราะงั้นก็ ใครที่แบบเข้าเกมทุกวัน ก็ทำ mission ประจำวันซะ แล้วก็กลับ แล้วก็ถุงเนื้อถุง ใช้เนื้อใช้ไอ้บูทให้หมด ก็ happy แหละ โอเค จบตรงนี้แล้วมีอะไรอีกหรือเปล่า มีครับ อันนี้ที่ไม่อยู่ใน เอ่อ กิจกรรม คือเรื่องของ อืม นี่ร้านค้าเวทมนต์ จากเดิมที่เราเคย สุ่มว่าจะได้อาชีพไหนของของเผ่าไหนนะ ตอนนี้ไม่ต้องสุ่มแล้วครับ มันนำเป็นใบเลยครับ ใบนี้เนี่ย เช่นใบของดราก้อนเนี่ย เราซื้อปุ๊บ ห้าร้อยชื่อเสียงเนี่ย มันคือค่าเกียรติยศหรือไงเนี่ยแหละ ซื้อมาปุ๊บ ได้ใบนี้มา เปิด ต้องมีตัวอย่างสักใบหนึ่งเอาใครดี เอ้ย เรามีอยู่นี่ นี่อยู่ ดูแล้วผมเปิดไอ้นี่ อ่า เนี่ย เปิดฟูลี่ เปิดปุ๊บ เลือกเลยครับ อยากได้อาชีพไหน ไม่ต้องสุ่มฮะ จากเดิมเราเคยสุ่มห้า สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ร้อยใช่ไหม เราก็ได้แต่ห้ากับสิบ อันนี้ฟิกเลย ยี่สิบ อัน ถ้าเป็นเผ่าทั่วไปสี่ดาวแท้เนี่ย ใช้พันชิ้น ก็เปิดเนี่ยแค่ ห้าสิบ ครั้ง ก็ได้แล้วหนึ่งตัว ก็ขยัน ขยันตีป้อมครับ ได้แน่ๆสี่ดาวแท้ ส่วนห้าดาวแท้ก็ทนกันนิดนึง นาน นานหน่อย ถัดไปเรื่องที่สองคือ ไอ้เรื่องวีรบุรุษเนี่ยครับ มันจะมีของแถมเป็น ใบนี้เห็นไหม ที่ป๋าเอามองชี้เนี่ย ไอ้ใบเนี้ย มันคือใบ ชื่ออะไรนะ อ่านทีนึง ใบเลือกชิ้นส่วนวีรบุรุษสี่ดาว คือเหมือนกับว่า เฮ้ย คุณเปิดเราสองห้าสิบเพชรแล้วอ่ะ คุณเจ๊งใช่ไหมอ่ะ แล้วนี่มีนี่ปลอบใจนะ คุณเลือกเลยว่าจะเอาชิ้นส่วนของเผ่าไหน สี่ดาวแท้ล้วนๆ ห้าสิบชิ้นแน่ โอ้โห สองร้อยห้าสิบเพชรได้ห้าสิบชิ้น ต้องเปิดยี่สิบครั้งถึงจะได้ครบหนึ่งตัว ห้าพันเพชรเองครับ นิดเดียวจริงๆ ก็ถือว่าปลอบใจนะ อย่าอย่ามองเป็นอันหลักนะ ได้มาก็ดีครับ ดีกว่าไม่ได้ โอเค เหลืออะไรล่ะ อ้อ เรื่องสุดท้ายเกือบลืม currency ใหม่ครับ มันคือ ค่าเงินใหม่ของเกมเรียกว่า โทปาสครับ อยู่ไหนนี่นี่ ร้านค้าโทปาสคืออะไร ไอเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ อืม มันเรามี นี่เป็นเพชรใช่ไหม นี่เป็นโทปาส มันเอาไว้ซื้อของเทพๆในเกมครับ เช่น หินเรียกวีรบุรุษกำเนิดห้าดาว คือเอาไว้เรียกเผ่า เซอร์รับและฟูรี่ครับ คือถ้าใช้หินเนี่ยเนี่ยได้ห้าดาวแท้แน่นอน หนึ่งตัวแต่ตัวไหนไม่รู้ถ้าขี้เกียจสุ่ม ซื้อไปเลือกครับ เลือกห้าดาวตัวไหนก็ได้หนึ่งตัว คุ้มค่าคือได้ไปนี่แบบน้ำตาไหลปิ่มแน่นอนหรือถ้าเกิดว่าเฮ้ยห้าดาวไม่เอาหวังสูงไป เอาไปเลือกสี่ดาวก็ได้ครับ ห้าร้อยโทปาส แล้วก็มีหินเรียกเนี่ย ไอ้พวกหินเรียกเนี่ยสุ่มแล้วจะได้สี่ดาวแท้หรือเปล่าหรือห้าดาวแท้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นหินเรียกวีรบุรุษกำเนิดสี่ดาวเนี่ยคือสี่ดาวแท้แน่นอน นี่ก็ห้าดาวแท้แน่นอน ฟังดูดีนะฮะ แล้วโทปาสได้จากไหน ทางหนึ่งคือมาเก็บเนี่ยครับทุกวัน วันละสามเม็ด ก็ตกอยู่ที่เดือนละเก้าสิบเม็ดนะครับ สิบเดือนก็ได้เนี่ย ได้สุ่มห้าดาวแน่ๆหนึ่งตัวละไม่ใช่ อีกวิธีครับคืออุดหนุนอุดหนุนเกมครับ ไม่เอ่ย อุดหนุนเกมตรงไหนดีเดี๋ยวเราไม่ใช่ตรงนี้ อุดหนุนเกมนี่แพ็กเกจแนะนำครับ ไปที่ ตรงนี้เลย เลื่อนมาให้เห็นกองโทปาสไหม นี่ แพ็กเกจเพชร มันกี่บาทผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าซื้อครั้งหนึ่งได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดเม็ด แล้วก็แพ็กเกจทองก็ได้สิบเอ็ดเม็ดเช่นกันเฮ้ยคุ้มนะ ได้ทองตั้งล้านหนึ่งเนี่ยใช้เยอะเนี่ย แล้วก็แพ็กเกจ action ครับวันนี้ชอบมากคือเสบียงพันยุทธภัณฑ์พัน คือแบบ กดซื้อปุ๊บเนี่ยไปนอนแล้วครับพรุ่งนี้เช้าตื่นมากว่าจะหมด นะฮะได้โทโทปาสสิบเอ็ดเม็ดเช่นกัน ก็ถ้าอยากได้โทปาสก็ เนี่ยมาซื้อพวกนี้เยอะๆก็จะได้ไปสะสมเพื่อ ความฝันของเราครับ ใบ เรียกใบเลือกวีรบุรุษห้าดาว ขอเชิญคนงบหนาจัดไปนะครับป๋าขอลา แต่ก็ไม่อยากเสียตังค์ก็เนี่ยมาเก็บนี้ทุกวัน เก้าสิบเม็ดก็ได้นะมันได้ไอ้นี่อยู่อะไรนะ วัตถุดิบเนี่ยฮะห้าดาวคือคุ้มนะ คือเนี่ยตัวเด็ดเลยนะคือสายฟรี มาเก็บทุกวันครับแล้วเอาเงินเอาโทปาที่ได้ไปซื้อเนี่ยคุ้มสุดๆรับประกันเลยป๋าเนี่ย เห็นแล้วเล็งแล้วขออีกสิบวันได้ห้าดาวแน่ๆหนึ่งตัว ทุกๆสิบวันถือว่าคุ้ม ครับก็การอัปเดต patch ของ Seven Guardian ประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคมก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยถามป๋าได้จากข้างล่างจะถามในคอมเมนต์คลิปนี้หรือจะถามในเพจป๋าก็ได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านี่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ